ข้อที่1นะคะ เส้นตรง L มีความชันเท่ากับ K ส่วน M โดยที่ M ไม่เท่ากับ0เพราะว่า M มันเท่ากับ0ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้ามันเท่ากับ0ส่วนมันจะเป็น0จงหาความชันของเส้นตรงซึ่งตั้งฉากกับ L แสดงว่ามันจะต้องมีเส้นตรง2เส้นใช่ปะก็คือ L กับเส้นตรงที่เขาอยากให้หา พี่ให้เส้นตรงที่เขาอยากให้หาเป็น L1 นะกัน อันนี้เป็น L ธรรมดา ให้หาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ L ก็คือหา ML1 นั่นเอง ถ้าเส้นตรงมันจะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ ความชันมันคูณกันแล้วได้ -1 เส้นตรง L มันมีความชันเป็น K ส่วน M ใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้ามันคูณกับ ML1 แล้ว มันจะได้ -1 ก็แก้สมการ ได้เป็น ML1 เท่ากับลบ M ส่วน K คราวนี้ น้องก็ต้อง คิดได้ว่า K เนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็น0ใช่ปะ ถ้า K มันเป็น0มันก็จะทำให้ส่วนมันเป็น0ด้วย ก็จะได้ว่า ความชัน ของเส้นตรง ที่ตั้งฉาก กับ L คือ ลบ m ส่วน k นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากแค่เรารู้ว่า เส้นตรงตั้งฉากกันความชันคูณกันต้องได้ -1 ก็ตอบข้อนี้ได้แล้ว ก็อย่าลืมว่าส่วนต้องไม่เป็น0นะคะ
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ